ชาวบ้านแห่ส่องอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่วัดนิเทศราชประดิษฐ์ หลังให้โชคมาแล้ว5งวดติด ไม่พลาดเลขเด็ดเสี่ยงโชค1ตุลาคมนี้ สวัสดีครับพบกับช่อง เอ็กเทวดานะครับ เมื่อเช้าวันที่ 25 นะครับ วัดนิเทศราชประดิษฐ์ คลอง 13 ตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ มีประชาชนเดินทางมาขอโชคลาภ รวมถึงการนำเครื่องเซ่นไหว้มาแก้บนไอ้ไข่และองค์ปู่พญาอนันตนาคราชนะครับอย่างต่อเนื่อง หลังจากให้โชคชาวบ้านในงวดที่ผ่านมานะครับ ทางด้านนางสาวสุดารัตน์นะครับชาวบ้านคลอง2ลำลูกกาก็ได้เปิดเผยว่า ตนเองได้เดินมาทางขอโชคลาภจากไอ้ไข่และพญาอนันตนาคราชนะครับ เมื่อตอนก่อนออกรางวัลในวันที่1กันยายนที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าถูกรางวัลได้เงินมาจำนวนหนึ่ง วันนี้จึงได้นำอาหารมาเลี้ยงเพลพระพร้อมนำสร้อยทองเครื่องเซ่นไหว้มาแก้บนไอ้ไข่ แล้วก็นำพวงมาลัยและปัจจัยมาถวายในการก่อสร้างองค์ปู่พญาอนันตนาคราชด้วยนะครับ ทั้งนี้ก็ไม่พลาดจะขอโชคลาภจากไอ้ไข่และองค์ปู่พญาอนันตนาคราชนะครับ โดยจะนำเลขในอ่างน้ำมนต์คือ597และ24ไปเสี่ยง หากได้โชคก็จะเดินทางกลับมาพร้อมกับนำปัจจัยและฝ้ายคาถามาถวายที่วัดอีกด้วยนะครับ ในขณะที่นางพยอมอายุ61ปีนะครับชาวคลอง3คลองหลวงนะครับ ก็ได้พาหลานมากราบไหว้ขอพรกับไอ้ไข่ เพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์อยากให้หลานเป็นเด็กดี พร้อมทั้งเล่าว่า ตนนั้นไม่เคยมาวัดนี้เลยนะครับเห็นแต่ในข่าวอยู่บ่อยๆ พอดีวันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็เลยพาหลานมากราบไหว้ขอพรเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่นะครับ และวันนี้ตนก็ได้จุดธูปขอพรว่าอยากให้หลานเป็นเด็กดีเชื่อฟังไม่ดื้อซนว่านอนสอนง่ายนะครับ และขอให้มีโชคลาภตามเลขที่ได้นะครับคือเลข105นะครับแล้วจะกลับมาแก้บนรวมถึงจะนำปัจจัยบางส่วนนะครับมาช่วยสร้างโดมหลังคาให้กับวัดอีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับขณะที่นักเสี่ยงโชคจำนวนมากนะครับต่างแห่มาดูเลขมงคลในอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ หลังให้โชคมาแล้ว5งวดติดนะครับซึ่งส่วนใหญ่ที่ส่องดูเลขเด็ดภายในอ่างน้ำมนต์ ก็บอกว่าปรากฏอย่างชัดเจนก็คือเลข597และ24นะครับแล้วก็จะนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมมีโชคในวันที่1ตุลาคมทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ